Ready set 3 2 1 go shoot. 1-0ครับ คู่ที่สอง น้องบูโช Ready set 3 2 1 go shoot. นานนานนาน
นายป้องกันทั้งสู้นาน
ใช่สองคนนี้สู้กันนานนะ
เออ
2-0 ครับ
2-0 นะมีการหนึ่งหนึ่งหนึ่งตา
Ready set 3 2 1 go shoot. 3-0ครับ เสียงลูกได้เลย
เรียงแน่นเรียงแน่น เรียงไม่แต่เรียงแล้วต้องอยู่แถวหน้าซ้ายเท่านั้น ต้องอยู่แถวหน้าซ้ายโอเค
Ready set 3 2 Ready set 3 2 1 go shoot. เกือบ1-3ครับ
เปปังเปปัง
Ready set 3 2 1 go shoot. โอ้ยเหี้ยโอ้โหโหดจัด
เวทีล่วงเลย
โอ้โหแรงชุดมหาศาล
เวทีล่วงเลย
ใครวะเนี่ย ของใครเนี่ย
แรงทุนมหาศาลนะ
โอ้แรงชูเยอะจัด Ready set 3 2 1 go shoot
แพ้เปิด
3-2ตีตื้นตีตื้น
3 เท่าลูกสุดท้าย
ลูกตัดสิน
นี่ไงไม่มีใครทำสนามพังโดนเลย
ลูกตัดสินวิสาระดัมเตอร์
อ้าว
ไอ้ติงกะตี
ไม่จริงนะตีตรงนี้
3 เท่า
เต็มที่
แต่ตรงนี้ Ready set 3 2 1 go shoot เอาใหม่นะยังไม่ go shoot
ทำไม
shoot ก่อนหรือไม่ shoot
ชุดก่อนก็ไม่ได้ดีเลยก็ไม่ได้
ดีเลยก็ไม่ได้
ดี
ดี Ready set 3 2 1 go shoot
งัดหน่อย
ไม่ซิงกะตี
แอดไม่โดนแอดรอบที่สองไม่โดนเริ่มจะหมดแล้ว
และเรียบร้อยลิซ่าลอสครับ4-3
โอเค
กันหน่อย
ชนมือชนมือชนมือ
4-3ครับ